รถฉันสกปรกหมดเลยอ่ะ คุณพอจะเห็นคนที่ทำไหม
เมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ย
ไม่มีเงินก็ไปหางานสุจริตทำสิ
เมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ย
เฮ้ยพี่เหยื่อมาแล้ว คันนี้แหละ เป็นผู้หญิงมาคนเดียวซะด้วย
เออเออแต่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเช็ครถคันอื่นก่อนว่ามีคนไหมเดี๋ยวถ้าคนโผล่มาซวยกันหมดพอดี เดี๋ยวแกเช็ครถคันนี้ส่วนพี่จะไปเช็คคันโน้น ไป
ได้จ้ะพี่ พี่ คันนี้ไม่มีคน
เออแถวนี้พี่ก็ดูมาหมดแล้วไม่มีคนไปเริ่มงานได้ เดี๋ยวพี่ดูลาดเราให้
มันทำอะไรวะ ถ่ายไว้ดีกว่า
พี่เสร็จแล้วไป คุณคะ เมื่อกี้ฉันเห็นมีคนเอาแป้งมาโรยใส่รถคุณค่ะ
ฮะ อะไรนะ ตายจริง รถฉันสกปรกหมดเลยอ่ะ คุณพอจะเห็นคนที่ทำไหม
ฉันเห็นเขาวิ่งไปทางนั้นค่ะ ไปเราตามเขาไปกัน
โอ้ของดีทั้งนั้นเลยเว้ย
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
มานี่เลย
เฮ้ยพี่ปล่อยผม
อย่าไปกับเธอ เธอคนนี้คือโจร
อะไรนะ
บ้าฉันเปล่าเป็นโจรนะ
ผู้หญิงอ่ะทำให้คุณอ่ะมาสนใจหน้ารถ เพื่อที่ว่าผู้ชายอ่ะจะได้มีเวลาไปขโมยของในท้ายรถของคุณไง แล้วเธอบอกคุณว่าหน้ารถคุณมีคนมาโรยแป้งใช่ไหมจริงๆแล้วเธอนั่นแหละที่เป็นคนโรยไว้อ่ะ ผมถ่ายไว้อยู่
พี่เสร็จแล้วไป
ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ดูที่กระเป๋าผ้าเธอเลยว่ามีแป้งไหม
นี่ไง ทำไมคุณหนุ่มทำแบบนี้อ่ะเราไม่ได้รู้จักกันซะหน่อย
ก็ก็ไม่ฉันไม่มีเงินน่ะ
ไม่มีเงิน ไม่มีเงินแล้วยังไง ไม่มีเงินก็ไปหางานสุจริตทำสิไม่ใช่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมแบบนี้
ไอ้ชัย ล็อกตัวผู้หญิงไว้ คุณตีครับตำรวจกำลังมาแล้วครับ ส่วนเรื่องหลักฐานผมกำลังดำเนินขออนุญาตเปิดกล้องวงจรปิดอยู่ครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ยาม
ในที่สุดก็จับตัวพวกมันจนได้ครั้งก่อนมาแก๊งหนึ่งจับได้คาหนังคาเขาพวกมันมาอีกแล้ว สองคนนี้แสบมากเลยนะครับจ้องเล่นงานแต่เหยื่อผู้หญิงโดยเฉพาะ
ใช่ครับ ช่วงวิกฤตแบบนี้ มักจะมีมิจฉาชีพเพิ่มขึ้น และก็มาในหลากหลายรูปแบบ คุณผู้หญิง เวลาคุณไปไหนมาไหนอ่ะ ขึ้นลงรถอ่ะ ก็ต้องระวังตัวให้ดี แล้วก็ที่สำคัญอ่ะ ท้ายรถอ่ะ อย่าเปิดทิ้งไว้
ขอบคุณคุณมากนะคะที่ช่วยเตือนสติฉันในการใช้รถ ให้กับผู้หญิงตัวเล็กอย่างฉันน่ะ
ยินดีครับ งั้นพี่ยามครับ ฝากสองตัวนี้ด้วยนะครับ
เกมจนได้
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่ติดตามชมคลิปพวกเราแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อยากฝากถึงสาวๆนะคะที่ขับขี่รถคนเดียวนะคะก็อยากให้ระมัดระวังมิจฉาชีพด้วยช่วงนี้ก็มิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบมากๆก็อย่าลืมล็อกรถกันนะคะ แล้วก็ฝากติดตามชมคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ